ไอ้นิกเร็วๆหน่อยดิวะ
เออ ก็เร่งอยู่นี้ เฮ้ยบาย ทำไมเราไม่ไปเที่ยวก่อนกลับล่ะ
อาจารย์สั่งเหรอวะให้ไปเที่ยว
ไม่ แค่อยากรู้ว่าที่นี่มีอะไรดีบ้างไง
งั้นแกเที่ยวคนเดียวแล้วกัน ฉันขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกัน แกก็รู้ว่าสามจังหวัดมันน่ากลัวแค่ไหนอ่ะ
ไม่ไม่บาย อย่าทิ้งกูสิ จะไปไหนก็ไปด้วยกัน กูเพื่อนมึงนะเว้ย เฮ้ยบาย เข้าด่วน
เขาอะไรวะ
เมื่อสักครู่ที่อำเภอบาเจาะได้เกิดเหตุระเบิด ตำรวจได้ปิดถนนแล้วชั่วคราว
เฮ้ย เส้นทางนั้นเป็นเส้นทางที่เราจะผ่านสนามบินเว้ย เอางานเข้า
อ๋อ
เฮ้ย
เซ็งว่ะ แล้วเราจะกลับยังไงเนี่ย
เอากูก็ไม่รู้
เฮ้ย